สวัสดีค่ะ มาพบกับมุกกับช่อง Williemook Productions อีกแล้วนะคะ วันนี้มุกก็มากับวิลลี่นะคะ แล้วก็มีแม่ย่านะคะ แล้วก็ มีลูกเลี้ยงนะคะ เป็นลูกคนเล็กนะคะ เป็น เราก็พากันมาที่ตลาดนัด เป็นวัน ตลาดนัดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ของที่ฟลอริดานะคะ เพื่อนๆที่เมืองที่ มุกอยู่ก็จะเป็นเหมือนบ้านนอกอเมริกานะคะ เป็นตลาดนัดวันหยุดเนาะ
Oh, that's
ก็จะมีของขายมากมาย
pretty.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้มือสองนะคะ เพื่อนๆ ก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ
You're looking for navy?
ก็เป็นราคาที่เหมือนคล้ายๆตลาดนัดบ้านเราแหละเพื่อนๆสามารถต่อรองกันได้ ต่อรองราคาอะไรเงี้ย เหมือน เอ่อ ก็จะมีแบบพ่อค้าแม่ค้านะคะ เขาก็จะ ไม่รู้ว่าเขารับสินค้ามาจากไหนเนาะ เป็นแบบของมือสองของที่นี่ก็จะมีพวกหนังสงหนังสือคล้ายๆเหมือนจตุจักรอะค่ะ เพื่อนๆ แต่ว่าเป็นแบบขนาดย่อมเยาอะ แล้วก็ก็จะมีสินค้าหลายอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีพวก กีตงกีตาร์อะไรเงี้ยค่ะ
Looks cool on the video.
แล้วก็ หนังสือก็เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เอ่อ รู้สึกว่ามุกจะมาที่ตลาดที่นี่เป็นครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สามนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ เราก็ทุกครั้งที่มาก็จะประทับใจนะคะ เพราะว่าเอ่อพ่อค้าแม่ค้าก็คือเป็นกันเองมาก น่ารักมากค่ะ ก็เนี่ยค่ะ วิลลี่ก็เดินวนนะคะ เพราะว่าเขาชอบหนังสือเนาะ แล้วก็เขาก็จะเดินวน แต่ว่าตลาดนัดเสาร์อาทิตย์นะคะ ของที่นี่เขาส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาจะใช้เอ่อจะรับแค่เงินสดนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าจะเป็น Cash App นะคะ คล้ายๆเหมือนแอปโอนเงินของที่นี่ค่ะ เพื่อนๆ เอ่อ เนี่ยค่ะ มุกชอบกางเกงยีนตัวนี้มากเลยอะ มันจะเป็นเหมือนหางกระดิ่งอะ สิบเหรียญนะคะ เพื่อนๆ ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ แต่มุกว่ามันแอบแพงไปนิดนึงนะคะ สำหรับแบบของมือสองเนาะ แล้วก็ เราสามารถเหมือนคล้ายๆต่อรองราคาได้ค่ะ พวกเดรสอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ ก็มีนะคะ ก็มีเอ่อ เอ่อ เดี๋ยวมุกจะพากไปด้วยนะคะ เพื่อนๆ ผ่านอะไรไปแล้วก็จะพากให้เพื่อนๆดูนะคะ บางร้านนะคะ ก็คือเราต่อจนแบบ เอ่อ พ่อค้าแม่ค้าก็คือแบบ ใจดีนะคะ ให้ต่อเขาก็รับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็น local people อะค่ะ เป็นคนท้องถิ่นนะคะ ก็จะมาขายของเนาะ ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนจิวเวลรี่นะคะ เอ่อ แม่ยาแกก็มาเปลี่ยนถ่านนะคะ แล้วก็มีเจ้าของร้านนะคะ ใจดีมาก ให้มุกมาถ่ายนะคะ แกเป็นเหมือนช่าง คล้ายๆเหมือนช่าง เอ่อ ซ่อมเครื่องประดับนะคะ เพื่อนๆ เหมือนแบบ ตะขอมันขาดอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ แกก็จะให้ ให้มุกถ่ายนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ แกก็ แต่มุกบอกแกนะคะว่า เออ เดี๋ยวฉันจะไม่โชว์หน้าเธอนะ เพราะว่า เอ่อ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่า เขาก็ เราก็ให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรานะคะ เพื่อนๆมุกก็ เอ่อจะไม่จะไม่ให้ เอ่อเห็นหน้า แกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เห็นแกดูเอ่อซ่อมเครื่องประดับนะคะ มุกเคยมาเปลี่ยนเอ่อ ไม่ได้เปลี่ยนสิ เหมือนเอ่อแหวนแต่งงานนะคะของวิลลี่นะคะ มันแบนนะคะ หลังจากที่แกเคลื่อนเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็แกก็เอ่อ เจ้าของร้านร้านนี้นะคะ แกก็ซ่อมให้ฟรีนะคะ เพื่อนๆ แกก็ทุบๆอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ กลับมาเป็นแหวนวงกลมเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ มาดูว่าแกซ่อมอะไรนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นเหมือนกำไลไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ นั่นแหละ โอเคค่ะ เพื่อนๆ มาต่อกันเลย เอ่อ นี่ค่ะ เขาก็จะเหมือนลนไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆ มุกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แกอยากให้มุกถ่ายมุกก็ถ่ายแกมานะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่ได้ให้ดูหน้าเนาะ ก็ดูแกไปก็เพลินดีนะคะ เจ้าของร้านน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ โอเคค่ะ มาต่อกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฝั่งพวก เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ดีนะคะที่มันมีร่มนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ฟลอริดาช่วงนี้ก็คือร้อนมากเลยนะคะ ก็จะมีร้านนี้ก็จะเป็นเหมือนสินค้า gift shop นะคะ เพื่อนๆ คล้ายๆเหมือนเครื่องประดับอะไรพวกนี้ค่ะ มีพวกผ้าห่มอะไรนะคะ คล้ายๆเหมือนตลาดคลองถมบ้านเราค่ะ เอ่อ ก็จะมีความแบบ เอ่อ ใช่ค่ะ มุกว่าน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนคลองถมเนี่ยค่ะ มีพวกจักรยงจักรยาน พวกเสื้อยืดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนปืนของเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นพวก พวกกระโปรงกระเป๋า ประมาณนี้ค่ะ ดู เขาก็ทำเสื้อมาล้อเลียนนะคะ ประธานาธิบดีเนาะ แล้วก็มีน้ำหอมนะคะ เพื่อนๆ คล้ายๆ ไม่ใช่น้ำหอมแบบ เอ่อ แบบราคาสูงเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นของเล่นเด็ก อันนี้เป็นปืนของเล่นเด็ก แล้วก็มีพวก เอ่อ กระปุกออมสิน พวกแก้ว เนี่ยค่ะ เป็นน้ำหอมคล้ายๆของ เลียนแบบไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะใช่แหละ อืม แล้วก็พวกทีวีก็มีนะคะ แล้วก็พวกสร้อย อะไรเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากมาย อันนี้สามีก็ได้น้ำมาแล้วนะคะ แก้วหนึ่ง เพราะว่าร้อนมาก ตับแลบค่ะเพื่อนๆ มีน้องหมาด้วย เขาขายน้องหมาด้วยค่ะเพื่อนๆ น้องน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ย่าก็ หนึ่งแมตช์ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนไข่ดองไหม เขาขายไข่ดองเนาะ มันเหมือนไข่เค็มไหม มุกก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ แบบ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ดูซิมียังมีร้านซีดีอยู่นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุกก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม มากๆนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ